Good morning เพื่อนเพื่อนวันนี้วันหยุด ไปเลย เพื่อสุขภาพของเราเราต้องไปอุ้ยหน้า เดี๋ยวจะพาไป ตื่นขึ้นมาล้าง หน้าหน้า หน้าสดหน้าสดไปออกกำลังกายก่อนค่ะ วันไหนไม่ได้ออกกำลังกายแล้วมันอึดอัดอึดอัดต้องยกออกไปเลย ไปเลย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  ฟังไปด้วยเดี๋ยวพี่ดูย้อนหลังนะน้องเอเชียกำลังเจ้าเจ้าน้องเอเชียกำลังเจ้าเจ้ามาออกกำลังกายกับ Vivi ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวป้ามาดื่ม ตื่นขึ้นมากาแฟหรือว่าน้ำ ขิง น้ำขิงร้อนๆนะคะแล้วก็มา ออกกำลังกายกันนะคะเพื่อน ไม่ได้ไม่ได้ต้องยกออกต้องยกออกใช่ไหมฟังอยู่ฟังอยู่ ฟังอยู่เด้อน้อง training ก่อน training กับพาเข้ามานี่เลย ฟังน้อง ฟังเสียงเจ้าเจ้าขนาดนี้เลยคะ หกโมง หกโมงเช้าค่ะหกโมงเช้าหกโมงเช้า ที่บ้านเราเที่ยงใช่ไหมคะเที่ยง Good morning morning Guten Morgen เสียงเจ้าเจ้ากำลังฟังน้องเอเชียฟาดไปด้วยพี่ก็จะออกกำลังกายไปด้วย ลดไปเลยพี่จะออกกำลังกายไปด้วย ข้ามคำจัดไปจัดไป ออกกำลังกายจัดไปน้อง จัดไปวันนี้มีคนบอกว่าอ้าว เพื่อนๆที่นี่บอกว่าเอา ใครลดไปแล้วสองกิโล เหรอ ลดไขมันใช่ไหม มีคนบอกว่าถ้าด้าน ถ้านอนอยู่นี่ไงคะ อันนี้คือด้านข้างถ้าอยู่บนที่นอนให้ทำท่านี้นะคะ ปวดไหมรู้สึกปวดเอวไหมตึ๊บฟึบ ฟึบฟึบดูสิ เอามือด้านหนึ่งอันนี้นอนตะแคงขวาซ้ายขวานะคะ ซ้ายขวาเปลี่ยนข้าง ทำไปยี่สิบครั้งนะคะ ออกเพื่อสุขภาพของเราค่ะ นะ เรามีความสุขทำอยู่กับบ้าน เพราะว่าหนึ่งเราถ้าอายุเยอะมันจะดังกระดูกใครที่ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนั่นมา ให้เวลากับตัวเองนะคะ ให้เวลากับตัวเองนะเพื่อนๆฟึบฟึบฟึบ มีแขนมีขาก็ยกขึ้นเราทำที่บ้านเรา ทำบนที่นอนก็ได้ สิบยี่สิบครั้งนะคะ รู้สึกยกขึ้นไปเลยเหยียดขึ้นไปเลยปวดเอวไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่คือเอวลดเอวแล้วก็ได้ทั้งแขนและขาด้วยไปพร้อมกัน อันนี้คือ นอนทำการออกกำลังกายออกได้ทุกอย่างนะคะ ใส่ใจใส่ใจฟัง ฟังไง ฟังน้องเอเชีย บรรยายสาธยายเนาะ ขนาด ชาวโลกเขาก็รับไม่ได้ ข่าวอะไร แม่ยังมีหน้าไปยังมีหน้าไปไลฟ์นะ ยังมาเต้นท่าอย่างบุ เต้นอยู่ห้องเดิมๆของ ขนาดเราเปิดหน้านี่นะ มันยังยากขนาดไอ้ปิดหน้ายังมาเต้นอยู่ห้อง คุณหนูห้องเช่า มีรองเท้า <laughs> ออกกำลังกายไปด้วยฟาดไปด้วยวะซาน ฟาดแบบซอบๆนะ ก็ยังออกมาไอกระดอกกระแดกนะ ไม่นานหรอกอีนางนะ อันนี้ปากกินพริกกินเกลือนะนี่ไม่ได้แช่งนะ หันหันมาทำอาชีพอย่างอื่นซะ พากันไปขายก๋วยเตี๋ยวซะเด้อเขาขายดับขายดีให้ขายก๋วยเตี๋ยวจะมันรวยให้เด้ นะคะดีกว่าจะมา จะเอาอาชีพมา ด่ากันไปด่ากันมาเลยจ้า บ่เอาน้ำเด้อมันบ่รวย อาชีพไอ หัวซุกหัวซุนนั่นเหรอจะหล่อน จะหล่อน เห็นแล้วรับไม่ได้เห็นท่าเต้นเดิมๆนั่นแหละ สังคมชาวโลกเขาไม่รับนะจ๊ะ รับไม่ได้ คุณ คุณฝ่ายชี้ฝรั่งถามว่า what is that Where is that ว่าซั่นมันมันมันใส่หน้ากากปิดเนาะเพิ่นก็ถามเนาะฝรั่งเนาะ ก็เลยบอกว่ามัน มันเป็นม่านสังคมซะเนาะมัน ภัยสังคมนะคะ ขนาดเราเปิดหน้าเนี่ยเขาเขาก็ยัง จะไม่รับแล้วไปสมัครงานไหนเขาก็ยังไม่รับ เกิดจะไปปิดหน้าจะจะใช้อาชีพ ตลอดชีวิตปิดหน้าเลยค่ะ มันใส่มันอีนี่ ไปเลยเริ่มเหงื่อออกแล้วใช่ไหม เหงื่อเริ่มออกแล้วใช่ไหมเหงื่อเริ่มออกแล้วใช่ไหม ใครนะคุณ คุณ จอยบอกว่าพี่วีวี ขยันจังเลยมาเรามาเราก็ต้องเจียดค่ะ มัน ถ้าออกกำลังกายแล้วมันรู้สึกว่าวันไหนไม่ได้ออกนี่มัน หงุดหงิดงุนง่าน <laughs> งุนงิดงุนงานชกมันไปเลยต่อยมันไปเลย มวยไทย นะคะ ดูเมื่อเช้าเห็นอยู่น้องกำลังฟังอยู่นะคะน้องเอเชีย นะจัดการไปเลยพวกเรา จัดไปเลยเข่าศอกเข่าศอก เตะให้ขาดเลยชับจับจับตัดให้ขาดเลยชับจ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 ับ สงสารชีวิตเนาะสงสารชีวิตนางเนาะ แทนที่จะมีชีวิตที่สุขสบาย ต้องอยู่ในห้องเดิมนั่นแหละตอนนี้วันนี้มันไล่อยู่ในห้อง เล็กๆอยู่แถวไหนล่ะ น่าสงสารทำไม ทำไม ไม่มีใครเอาเขาเลยเหรออาชีพนะ ไม่ได้ดูถูกอาชีพนะคนอื่นเขายัง เขายังมี หากินน้ำฝรั่งก็บ่หาผัวฝรั่งอัน บ่แม่นแนะนำเดี๋ยวนี้ วาสนามันแข่งกันไม่ได้แล้วเนาะ น้องเอเชียจัดไปเลยจัดได้สะใจมากวึบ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  วงแขนกำเป็นมัดมัด น่าจะ แค่เล่นเบาๆอันนี้ส่วนแขนส่วนขา ส่วนแขนย่อลงเวียงไปเลย เวียงไปเลยค่ะ แล้ว เพราะว่าถ้าเราอย่างนี้ เอวตอนนี้เท่าไหร่แล้วใครวัดได้ใครวัด ดึงกับผ้าก็ได้นะคะผ้า ผ้าเข้ามาก็ออกกำลังกายกับผ้าได้นะคะ โยคะโยคะ โยคะ โยคะ โยคะดึง กึ่งแขนขา โยคะโยคะ มีผ้าขาวม้านะตัวเช็ค เช็คว่าส่วนไหนที่มันเกินรีดออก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  ท้องเหรอรีดออกก็รีดออกรีดออก ดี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  ดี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  กางเกงขาดก็มีเยอะแยะ ดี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  บอกให้ก็ได้ จัดได้ใส่ใจมากน้องไอเชียจัดมันไปเลยจัดมันไปเลย จัดมันไปเลย แต่ ก็ดูกลุ่มเนาะปกติถ้าคนเขามีชีวิตธรรมดาเนาะ เพิ่นก็จะไปหาทำ เรามีคนดูเราสองคนเราก็ดีใจอันนั้น มันก็ทำเป็นสีเทาๆยังไง กลุ่มของเขาสีเทานะคะ สีเทาสีแดงสีเหลืองไม่ว่าขอให้มาเป็นสีเป็นสี ร่างกายแข็งแรงทุกอย่างมันก็สดชื่น สดชื่นหมุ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 น สงสารเขานะ พูดอยู่นี่มันไส้มันแต่ก็สงสารมันอยู่นะ อีนางหน้ากาก เอาไปทำดูนะเพื่อนๆมันต้องการจะมาฟาดฟันคนนี่มันต้องใช้สมาธินะ Vivi จะฟาดฟันกับไขมันหรอก มาเลย หุ่นดีหุ่นสวยไปกับ Vivi เลย